สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ใครมีความฝันอยากแต่งงานสักครั้งในชีวิตกันบ้างครับ เชื่อว่าต้องเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนกันแน่ๆ ใช่ไหมล่ะครับ แต่จะทำยังไงล่ะ ให้คุณผู้ชายมาขอ ก็ได้แต่รอแล้วรอเล่า ก็ยังไม่มีวี่แวว ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 8 คุณสมบัติของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากคุกเข่าขอแต่งงาน นำมาให้คุณสาวๆได้ดูกันว่าผู้หญิงแบบไหนกันแน่ ที่ผู้ชายจะยอมคุกเข่าตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ตลกอารมณ์ดี เธอคนนั้นต้องทำให้เขายิ้มและหัวเราะได้ทุกวัน อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายใจ เจอเรื่องวุ่นวายอะไรมา เพียงหันมามองคุณก็สามารถยิ้มได้เสมอครับ ข้อที่สอง สยบอารมณ์แปรปรวนของเขาได้อยู่หมัด เธอคนนั้นต้องรู้วิธีรับมือเขาในเวลาที่อารมณ์ของเขาไม่คงที่ อย่างเช่นในเวลาที่เขากำลังโมโห แล้วเธอคนนั้นเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้จิตใจของเขาสงบลงได้ นั่นแหละครับ ว่าที่ภรรยาในอนาคตครับ ข้อที่สาม ชื่นชอบในเรื่องเดียวกัน เธอคนนั้นต้องมีความเข้ากันได้อย่างน้อยๆ เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง สามารถอินกับเรื่องเดียวกันได้ คุยกันเข้าใจ พากันทำในสิ่งที่รักด้วยกันทั้งคู่ เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองครับ ข้อที่สี่ ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขา ในเวลาที่เขาต้องการเวลาส่วนตัวบ้าง เธอคนนั้นต้องให้พื้นที่กับเขาได้ และไม่ทำตัวติดแงกวอแว ไม่ยอมตัวห่างจากเขา เพราะนั่นแสดงถึงความเป็นเด็กไม่รู้จักโตของเธอเองครับ ข้อที่ห้า ยอมรับตัวตนของเขาได้ คนเราทุกคนย่อมมีตัวตนบางอย่างของตัวเองที่เป็นข้อด้อย ข้อแย่ๆของเขาว่าเขาเป็นแบบนี้ก็มักจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าเธอคนนั้นสามารถเข้าใจและยอมรับในตัวตนของเขาจริงๆได้ ก็อยู่กันได้อย่างยืดยาวต่อไปครับ ข้อที่หก เชื่อใจเขา ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญที่คู่รักทุกคู่ต้องมีจะมาทำนิสัยจ้องจับผิดคิดแง่ลบตามหึงตามหวงแบบนี้ไม่ได้นะครับ อยู่ไปก็มีแต่ความทุกข์ภรรยาของเขาจะต้องเชื่อมั่นในตัวเขา เชื่อว่าเขาเป็นคนดีไม่คิดระแวงต่อกันครับ ข้อที่เจ็ด มีจิตใจเมตตาห่วงใยคนอื่น แม่ของลูกในอนาคตจะต้องมีจิตใจที่อ่อนโยน มีเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ห่วงใยคนรอบข้างอยู่เสมอ สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ภรรยาที่ควรค่าแก่การครอบครองมากๆครับ ข้อที่แปด วางตัวดี เธอคนนั้นจะต้องวางตัวดี มีความเป็นผู้ใหญ่ รู้จักกาลเทศะ มีมารยาทที่เหมาะสมในแต่ละสถานที่ ไม่ใช่เอะอะก็วีน ก็เหวี่ยง เสียงดัง ปึงปัง เอาแต่ใจ เขาจะสบายใจมากกว่า ถ้าอยู่ร่วมกับผู้หญิงที่มีสติอยู่ตลอดเวลาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ แปด คุณสมบัติของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากคุกเข่าขอแต่งงาน จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา รู้อย่างนี้แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองกันดูนะครับ รับรองถ้าคุณมีครบ คุณหนุ่มๆต้องคิดเรื่องแต่งงานกับคุณอย่างแน่นอนครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ